เนี่ยตรงเนี้ยหนูมาทุกวันเลย
ได้เหรอ
ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง
ได้ แรงนะฮะ
พี่ขอลอง spinner ได้ไหมอยากเห็น action หน่อย
โอ้โหมันตีไม่ออกครับ มันตีออกแต่ว่า
ทำไมอ่ะ
มันจะติดเอาดิ
อ๋อ
มันหนัก อันนี้เวี่ยงยังไม่ค่อยออกเลย ไม่ค่อยไป
เฮ้ยได้เฉย
เฉย
เฮ้ยเดี๋ยวทีม
เดี๋ยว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  แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
โอ้โห โอ้ยหัวแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกล้องก่อน อืม ได้แล้วครับแป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่เห็นหน้าพี่เลยในกล้อง
เดี๋ยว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  นี่ครับได้แล้วครับ กันแรปเตอร์ฮิต สีแดง หมายก็เป็นใต้ตีนสะพานลอยครับมีน้ำนิ่งๆก็โยนไปครับ
ไม่นิ่งนะ
นิ่งๆอยู่ข้างขอบ ฝากด้วยครับผลงานแรปเตอร์
ปากฉีกเลยอะ
สุดยอดครับ